เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการ LadyFirst ค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไปเนาะพี่ปอมเนาะตอนนี้เรานั่งอยู่กับ
ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะวันนี้รู้สึกเราสองคนเราสวยมากเลยนะ
และแน่นอนสิ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจอกับพี่ๆทั้งสามคนนะคะที่ถือได้ว่าเป็นผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเลยจาก
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องให้แนะนำตัวแต่ละคนกันก่อนนะคะเชิญฝั่งนู้นกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ บุ้งณัฐชาติชั้นการครับ
อืมอ่า
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอ่อเติ้ลตะวันไทยออร์คิดครับ
โอ้โห
คนนี้ต้นตะวันหรือเปล่า
ครับ
อ่ะใช่ใช่
เอาเหรอใครเหรอ
เติ้ลตะวันไทยออร์คิดครับ
เปลี่ยนนามสกุล
ล้อเล่นล้อเล่น
ครับ
อ่าสวัสดีครับโป้งนะครับณัฐพลตั้งธีรภัทรกิจครับ
ค่ะ ค่ะแล้วประจับพลัดจับผลูยังไงเรามาตั้งร้านไทยออร์คิดกันได้คะเนี่ย
อืมคือ
ก็จริงๆเราสามคนเป็นเพื่อนก่อนนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วพอดีก็
ค่ะ อ๋อ คือตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
มา
ตอนนี้เริ่ม
ก็ยังเป็นอยู่
ตอนนี้
ทะเลาะกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
ตั้งแต่ทำธุรกิจเนี่ยเริ่มจะไม่มองหน้าแล้วครับ
ก็พอดีเราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วพอดีเราเห็นลู่ทางในการทำธุรกิจตัวด้านไอศกรีมขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อ่า
เราจะเปิดธุรกิจไอศ
อืม
ค่ะ
กรีมด้วยกันเป็นไอศกรีมผลไม้ไทยภายใต้แบรนด์
อืม
ThaiOrchidIceCream ครับ
ค่ะ
แต่ถามนิดนึงหลายๆคนคงจะแปลกใจเหมือนที่น่ากำลังแปลกใจอยู่คือแบบดูแมนๆทั้งสามคนเปิดร้านไอศครีม
อืม อืม ทำร้านไอศครีม
ไอศครีมไม่พอผลไม้ไทยอีกต่างหาก
ผลไม้ไทยแล้วแถมไอ้ที่ผ้ากันเปื้อนที่ใส่สีม่วงอีกต่างหาก
เออใช่
อืม
แต่จริงๆแล้วสีม่วงเนี่ยมันไม่ได้
เออดู อ่า
บุ้งคิดว่าแค่ประเทศเราแค่ประเทศเดียวครับที่คิดว่าสีม่วงเนี่ยต้องไปอ้างอิงเกี่ยวกับ
ค่ะ
เพศ
อ่า
ชา
อะไรสัก
ที่สาม
อื่นนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับสีม่วงมันถ้าเกิดจริงๆแล้วทั่วไปมันก็คือสีธรรมดาครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีม่วงก็ต้อง
อย่าง อ่า อืม มันคลาสสิกมันสวยน
อ่า
ใช่ถ้าเรามั่นใจในความแมนของเรา
ะ อ่า
เอาไม่
นะครับเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
คือจริงๆแล้วไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
บ้า
มือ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 
ก็เลยกลายมาเป็นไทยออร์คิดไอศครีมซึ่งเขาบอกว่าเป็นสยามพรีเมียมไอศครีมด้วยคือจับกลุ่มระดับเป็น
ค่ะ อืม อืม
พรีเมียม
พรีเมียมเลย
ก็จริงๆตลาดไอศกรีมในประเทศไทยนะครับมันมีเยอะมาก
อืม
ค่ะ
ของเราก็เลยถ้าเกิดเราจะไปเล่นตลาดธรรมดาทั่วไปคู่แข่งเยอะหรือว่าจะเป็นโฮมเมดไอศกรีมซึ่งแบรนด์ในประเทศไทยตอนนี้ก็ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพัน แบรนด์
ค่ะ
เราก็เลยจะกระโดดขึ้นมาเล่นในส่วนของตัวซูเปอร์พรีเมียมไอศกรีมดีกว่าแต่ถ้าเกิดจะไปแข่งกับแบรนด์ชั้นนำอย่างยี่ห้อหนึ่งซึ่ง
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ขายอยู่แพงมากก็คงคนไทยคงซื้อไม่ไหว
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยจับราคาประมาณนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งแล้วจริงๆแล้วไอ้เรื่องของแบบที่มันเป็นแบรนด์พรีเมียมเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเกิดจากการชิมไอศกรีมแล้วมันมันมันไม่อร่อยพอ
อืม
อืม
มันไม่อร่อยเรื่อยๆปุ๊บเราก็ต้องเพิ่มวัตถุดิบที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
เราก็จะขายเป็นแบบว่าตลาดธรรมดาไม่ได้เพราะมัน
อ่า
ค่ะ
มันเหมือนกับต้นทุนมันก็แพงตามนะครับ
ค่ะ ก็คือเรื่องของคุณภาพตรงนี้นี่เอง
ทั้ง
ใช่
ค่ะทั้งหมดนี้มีกี่รสชาติด้วยกันนะคะ
ตอนนี้จริงๆมีอยู่ สิบเอ็ด ครับ
ครับ
สิบเอ็ดรสชาติ
อ๋อ คือเป็นผลไม้ไทยหมดเลย
ล้วนๆครับ
อ๋อ
คือไอศกรีมไทยออร์คิดไอศกรีมคือ
ค่ะ
หนึ่งเลยเลยเราใช้ผลไม้ไทยเท่านั้นจริงๆพูดถึงว่าเรา
ค่ะ
positioning ตัวเองว่าเป็นแบรนด์แรกก็ได้
อืม
ที่เป็นไอศกรีมผลไม้เท่านั้น
ค่ะ
นะครับแล้วใช้ผลไม้ไทยเท่านั้น
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็คุณภาพ
อย่าง มีบางทีมีลูกค้ามาถามบอกว่ามีรสชาเย็นไหมอะไรเงี้ยอ่า
อ่า
อืม
บอกว่าเอ้ยไม่ทำครับพอดีเราเป็นผลไม้อย่างเดียว
ไม่ใช่ผลไม้นะ
ใช่ผลไม้อย่างเดียว
อะไรอย่างงี้มีสตรอเบอรี่ไหม
ค่ะ
ผลไม้ไทยครับ
ไม่มีครับทำผลไม้ไทยอย่างเดียวครับ
อ๋อ ก็คือเรียกได้ว่าระบุกลุ่มเป้าหมายชัดแหละที่ว่าจะเข้ามาทานเนี่ยต้องอยากทานไอศครีมผลไม้แล้วก็ต้องเป็นผลไม้ไทยด้วยแสดงว่าไม่อ้วนอย่างนี้ได้ไหมสรุปอย่างนี้ได้ไหมคะ
อืม ค่ะ
ก็เอ่ออ้วนน้อยกว่า
ไอศกรีมยี่ห้ออื่น
ไอศกรีมยี่ห้ออื่นนะครับ
อืมค่ะ
ไอศกรีมจริงๆกินแล้ว น้ำหนักเยอะอยู่แล้วแหละ
อ้วนหมด อ่า
อ่า
แต่ของเราน้อยกว่ายี่ห้ออื่นถ้าเป็นคนชอบไอศกรีมและเป็นไอศกรีมเพื่อสุขภาพก็ให้มากินไทยออร์คิด
ค่ะ อืมค่ะต้องถามก่อนว่าแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นสาขาแรกเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นสาขาแรกครับก็
เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ตัวนี้จริงๆโครงการเราเปิดพร้อมกับทางโครงการนะครับเขาเพิ่งจะ
อ๋อ
Grand Opening เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ปีเดือนที่แล้วที่ผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มานะครับแล้วเราก็เปิดตรงนี้เหมือนเป็นสาขาแรกเป็นโชว์รูม
อืม
พูดง่ายๆว่าเป็นโชว์รูมให้
อืม
คนที่สนใจในด้านธุรกิจไอศกรีมนะ
อืม
ค่ะ
ครับหรือว่าอยากมีร้านเป็นของตัวเองลองมาดูที่นี่ถ้าเกิดสนใจเปิดร้านแบบเราก็สามารถติดต่อพวกเราได้เพราะเราก็ขายแฟรนไชส์ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
อ๋อนี่คือเป็นต้นแบบแฟรนไชส์เลย
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อสนใจก็มาติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ปอมคะ
ค่ะ
ดูน่าอยากกินนะคะไอศครีมเนี่ย
เออพี่อยากกินทุกรสเลยเมื่อกี้บอกทั้งหมดกี่รสนะสิบเอ็ดรสด้วยกัน
สิบเอ็ด
ใช่แต่
ใช่ไหมคะ
รสครับ
วันนี้ในที่เรามีเอามาโชว์ก็คือสิบรสสิบรส
อ๋อแล้วหายไปไหนหนึ่งรสนะคะ
หนึ่งรสชาติก็จริงๆไอศกรีมเราจะหมุนเวียนมาเรื่อยๆอะครับ
ตามฤดูกาลหรือเปล่า
ค่ะ
ถูกต้องครับ
คะตรงนี้
เปิดมารสไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ
อืม
รสที่ถือว่ายอดฮิตหรือว่าเป็น signature ของของไทยออร์คิดครับก็จะมีที่เห็นรูปก็มีมะม่วง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ทุเรียน
ทุเรียนครับ
ทุเรียนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่แต่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะอย่างมะม่วงอย่างทุเรียนอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยหน้ามันโอเคอาจจะมีทานแต่ถ้าสมมติว่ามาในทานที่มันไม่ใช่ฤดูผลไม้นั้นๆที่นี่มีให้
มีครับจริงๆก็ทุเรียนกับมะม่วง
ด้วย
จริงๆในประเทศไทยก็ปลูกได้ทั้งปีอยู่แล้ว
อืม
บางส่วนก็ปลูกได้ทั้งปีเราก็
มัน มันมันจะเป็นบางบางเอ่อผลไม้บางตัวเท่านั้นนะครับที่อาจจะแบบอย่างเช่นมังคุด
ใช่
อืมอืม
ก็ช่วงนี้ก็เราก็มีคิดเหมือนกันว่าจะทำแต่ว่าช่วงนี้เรายังมังคุดมันยังไม่พอที่เรา
อืม
คือคือบางผลไม้บางตัวเนี่ยมันมีทั้งปีแหละแต่ช่วงที่
อ่ะ
ค่ะ
อร่อยของเขาจริงๆเนี่ย
อ่า
มันจะมีแค่ช่วงแค่เป็นช่วงนั้นเท่านั้นครับ
ค่ะ อ๋ออยากให้ไล่นิดนึงสิบเอ็ดชนิดเนี่ยที่เรามีเป็นรสชาติของไอศครีมเนี่ยนะมีอะไรกันบ้างอะคะ
อ่าให้ไล่ก็อย่างเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับมีมะม่วง
อ่ามีทุเรียนค่ะ
ทุเรียนครับมีมะขาม
มะขามนี่ก็ขายดีครับ
ค่ะอ๋อ
ใช่ครับลิ้นจี่
อืม
ค่ะ
อ่าน้อยหน่าลำไยเงาะ
ค่ะ ค่ะ
กล้วย อ่ามีมะม่วงเชอร์เบต
อืม
ซึ่งไม่ไม่ผสมนมครับแล้วก
มะพ็ร้าวน้ำหอม
มะพร้าวใช่
มะพร้าวน้ำหอมนะครับไม่ใช่กะทิคนไทยจะชินกับไอศกรีมมะพร้าวที่เป็นกะทิแต่ของเราไม่ใช่เราไม่ไม่ทำเป็นกะทิเพื่อสุขภาพด้วยนะครับก็ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมเหมือนเราเวลาไปนั่งกินริมทะเล
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
ครับ
อืม
ดื่มน้ำมะพร้าวจากลูกนี่แหละครับรสชาตินี้
ค่ะ เห็นภาพเลย
กินไปปุ๊บนี่เนื้อติดฟันเลยครับอย่างนั้นเลย
แล้วก็ ข้อดีของไอไทยออร์คิดไอศกรีมอีกอย่างหนึ่งคือไอศกรีมของเราจะมีเนื้อผลไม้ผสมอยู่ทุกรส
เออ ค่ะ
อืมค่ะ
คุณกินเข้าไปอย่างที่
อืม
สโลแกนของเราว่าไงนะเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับสโลแกนนี่เลยครับ Thai fruit that melt in your mouth
อ๋
อ
อืม
เหมือน่
า
อ
ว่าคุณกินผลไม้ไทยที่ละลายในปาก
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ละลายในมือ
อ่าก็คือไอศครีมนั่นเอง
ไม่ละลายในมือ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยอันนั้นไม่ใช่ครับอัน
อะไร
ใช่ครับ
นั้นอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อเหรอคอนเซปต์นี้เหรออ๋อเหรอคอนเซปต์นี้เหรออ๋อเหรอคอนเซปต์นี้เหรอ
ครับ ครับ ใช่ครับเพื่อนเอ๊ยยังยังไงไม่ตกลงกันก่อนแล้วก่อนถ่ายรายการ
เออ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับนักลงนักแบบเรียกว่านักลงทุนรุ่นใหม่ละกันที่เรียกได้ว่าวัยรุ่นก็จริงแต่ว่าคิดที่จะมาเริ่มธุรกิจด้วยตัวเองถามนิดนึงว่ากว่าจะมามีอยู่ตรงนี้ได้ทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์กระบวนความมาเป็นร้านน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ผ่านอุปสรรคอะไรยังไงมาบ้างไหมคะเพราะว่าก็เห็นว่าอายุยังน้อยกันอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุปสรรคก็จริงๆแล้วเราสามคนเนี่ยแต่ละคนก็มีงานที่เป็นงานประจำของตัวเองอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วครับ อย่างบุ้งก็ทำงานประจำเติ้ลก็ทำงานทางการแสดงทาง
ค่ะ
อืม
อยู่แล้วโป้งก็มีงานที่บ้านที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับแต่
ค่ะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ที่เวลาเรากว่าจะบิวร้านอะไรคุณโป้งเนี่ย
อืม
จะเป็นคนดูแลเรื่องติดต่อเรื่องส่วนบุ้งกับเติ้ลเนี่ยก็จะคอยมาคอยแบบเออสมมติว่ามีอะไรที่ต้องตัดสินใจใหญ่ๆก็ต้องมาช่วย
ค่ะ
ค่ะ
กันช่วยกันดูว่าเอ้ยอันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหม
ค่ะ
เลือกอันนี้อันนู้นอันนี้เพราะเราอยากตั้งใจอยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยให้มันดูเป็นเป็นพรีเมียมแล้วก็ไม่ว่าจะสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นตู้ไอติม
อืม
เล็กๆน้อยๆอยากให้มันดูดีมาก
ค่ะ
ครับ
ที่สุดครับ
อืมสมมติว่าถ้าเกิดสนใจในแง่ของธุรกิจแฟรนไชส์อย่างนี้เนี่ยจะต้องคือคุณสมบัติเบื้องต้นนี่ควรจะต้องมีอะไรกันก่อนนะคะ
ใช่
อืม
อืมโป้ง
อืม
ในแง่ของแฟรนไชส์ซีที่จะมาซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หนึ่งเลยเราขอดู location ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆไอศครีมของเราเนี่ยเราบอกเลยแล้วว่าเรา positioning ตัวเองว่าของเราเป็น super premium ice cream
อืม
ในประเทศไทยนะครับเราก็จะดู
ค่ะ
target ก่อนว่าถ้าคุณมีพื้นที่ ที่ดีเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของทางไอศครีมเรา
ค่ะ
เราก็โอเคเรามาคุยกันต่อเรื่อง
อืม
ค่ะ
ต่อไปครับอย่างแรกคือ location เพราะว่าไอศครีมของเราถ้าเกิดที่ไหนถ้าอย่างทางท่านผู้ชมนะครับมีพื้นที่ที่มีคนต่างชาติ
อืม อืม
ค่ะ
นะครับมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านเยอะๆ
อืม
ผมว่าเนี่ยแหละครับเป็นตอบโจทย์
อืม
อืม
เพราะว่าคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นคนจีนฝรั่งต่างๆที่มาจากยุโรปหรือออสเตรเลียเนี่ยเขาชอบกินไอศครีมมากยิ่งเป็นไอศครีมผลไม้ไทยที่บ้านเขาหากินไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะอย่างนี้ก็ไม่จำกัดว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ขอให้แบบว่าดู location ก่อนว่าตรงกับกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า
ถือว่าตอบโจทย์ ไม่ถูกต้องครับ ใช่ ถูกครับทั่วประเทศครับ
อืมครับ
ค่ะเรียกได้ว่าผลตอบรับที่ผ่านมาคิดว่าพอใจไหมคะกับกับช่วงระยะเวลาที่ทดลองมาลองให้เปิดแบรนด์ไทยออร์คิดให้คุณผู้ชมรู้จัก
ก็จากการที่เพิ่งเริ่มธุรกิจมาได้ไม่นานมากนะครับแล้วก็การตอบรับที่มีคนมาซื้อมีคนมาสนใจด้านแฟรนไชส์ที่มาคุยกับเราแล้วก็มีบ้าง
ค่ะ
อืม
นะครับก็ถือว่าโอเคแต่จริงๆการทำธุรกิจจริงๆมันต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งมันไม่
ค่ะ
ค่ะ
สามารถตัดสินได้ภายในสามอาทิตย์สี่อาทิตย์หรือหนึ่งเดือน
อืม
เราต้องใช้ระยะเวลากับมันอีกสักพักหนึ่งครับเพราะนี่เหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นลูกนะ เพิ่งจะสร้างขึ้นมาทำมากับมือก็เราก็จะทำให้มันดีที่สุดใช่ใช่ถูกต้องกำลังโตครับ
ค่ะ ค่อยๆปั้นกำลังปั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ได้
ค่ะเพราะฉะนั้นจาก สิบเอ็ด รสตรงนี้ที่เรามีกันอยู่เนี่ยเราจะมีการเพิ่มต่อไปในอนาคตไหมคะ
มีมีมีแน่นอนครับแต่ว่าเรื่องรสชาติเลยก็ยังยังไม่อยากจะอุบไว้ก่อน
อืมมีครับ
เอาอุบไว้
อ่า
ซึ่งเราเราสามคนก็จะเป็นแบบคนที่ชิมเองด้วยใช่ไหมคะ
ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหพูดถึงเรื่องของรสชาติกันแล้วเนี่ยนะคะ ฟังเฉยๆไม่ได้
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปชิมต้องถามแต่ละท่านก่อนว่าชอบอะไรกันบ้าง
อ่ะ เออเออเออ
อ่ะ
อ่ะเชิญคุณบุ้ง
ใช่ใช่
อย่างบุ้งเนี่ยครับบุ้งมาเนี่ยเวลามาที่ร้านเนี่ยครับบุ้งมันก็จะทานข้าวก่อน
ก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วบุ้งจะกินเนี่ยคือคือรสกล้วยครับ
อืม
กล้วย
ใช่ครับชอบรสกล้วยมาก
อ๋อฮะ
เออ
คือกินแล้วมันก็เหมือนแบบเหมือนเหมือนเอากล้วยเนี่ยไปแช่ช่องช่อง
ช่องแค
ใช่
แข็งช่องฟรีซอะครับ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็หาซึ่งไอศกรีมกล้วยเนี่ยหาทานยากมากถ้าพูดถึง
อืมจริงจริงเออพอนึก
อืม
ใช่ครับ
นึกแล้วก็จริงเนาะ
เดี๋ยวต้องลองชิมว่าเป็นยังไง
อ่าอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะพี่ตั้นล่ะคะ
คุณเติ้ลค่ะ
ผมชอบกินลิ้นจี่ครับเพราะว่าลิ้นจี่จะแบบมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็เบาๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
กลัวอ้วนด้วยอ่า
อืม อ้วน ครับ
ส่วนผมชอบนี่เลยครับ
ค่ะ
มะม่วงครับเพราะมะม่วงเรา
มะม่วง นะ
หอมหวานพอไปกินเคยไปกินยี่ห้ออื่นมาไม่บอกยี่ห้อแล้วกัน
อืม
รู้สึก ไม่โดน
ผิดหวัง
บอกไปเลยดิกลัวอะไร
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องเดี๋ยวโดนฟ้อง
โอ้โถ กลัวอะไร
อันนี้พอเรากินมะม่วงนี่เหมือนกินมะม่วงน้ำดอกไม้อืมพอ
บอกไปเลย
อืม
กินเข้าไปหวานเหมือนกินมะม่วงน้ำดอกไม้ถ้ามีข้าวเหนียวมานิดนึง
โอ้โห
อีกหน่อยคงจะมีข้าวเหนียวเสิร์ฟด้วยหรือเปล่าคะอ่า
อาจจะมีครับ
ครับอาจจะมี
อ๋อ
รู้แล้วค่ะว่าไปกินยี่ห้อไหนมา
โอ้โหพูดมาขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้แอบกลืนน้ำลายอยู่สองคนระหว่างที่เขาบรรยายแต่ละรสใช่ไหม
หนูสองคนเลยไหมหนู
<laughs> อยู่สองคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาชิมกันค่ะว่าไอศครีมรสเด็ดของทางไทยออร์คิดนั้นเขาบอกว่านุ่มลิ้นแล้วก็เย็นชื่นใจตามภาษาผลไม้ไทย
ค่ะ แล้วบอกว่ามีเนื้อผลไม้อยู่ในนั้นนะ
อ๋อใช่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปพักกันสักครู่ค่ะ
เออ
I wanna be a billionaire so freaking bad.
ค่ะ